สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือบกปปปพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าอาวาสวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจเอกประสงค์เฉลิมพันธ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการปปปตัวแทนเจ้าหน้าที่จากปปทนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ร่วมประชุมหารือแนวทางแก้ปัญหาข้อพิพาทกรณีวัดบางคลานพระครูพิสุทธิวรากรบอกว่าที่ผ่านมาได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากไม่สามารถเข้าวัดได้จึงมาร้องขอความเป็นธรรมกับบกปปปให้ช่วยแก้ไขปัญหาพร้อมมอบอำนาจให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเข้าไปดูแลวัดเพื่อแก้ปัญหาอย่างจริงจังเพราะที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอตำรวจพื้นที่เข้าไปจัดการแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าวัดได้เพราะกลุ่มมวลชนที่ยึดวัดก็เหมือนจะรู้ตัวก่อนรีบมาปิดประตูจนเกิดการปะทะยิงหนังสติ๊กทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่จนไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากส่วนกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มมวลชนก็เข้ามายึดครองเช่นเดิมดังนั้นการให้ตำรวจบกปปปเข้ามาช่วยแก้ปัญหาจึงคาดหวังว่าจะสามารถจัดการได้เพราะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่จัดการอย่างจริงจังทำงานแบบลูบหน้าปาดจมูกไม่เต็มที่ทั้งที่เป็นความผิดซึ่งหน้าก็ไม่มีการจับกุมอะไรสำหรับผู้อยู่เบื้องหลังก็ได้ให้ข้อมูลกับทางตำรวจบกปปปไปหมดแล้วด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าได้ร่วมพูดคุยปัญหาที่เกิดขึ้นลากยาวนานมากว่า เจ็ดถึงแปด ปีหลวงพ่อเองท่านก็อยากจะจัดการปัญหาให้จบสิ้นประกอบกับเห็นว่าทางตำรวจบกปปปเคยเข้าไปแก้ปัญหาที่วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วสามารถแก้ได้สำเร็จจึงอยากให้ใช้โมเดลเดียวกันโดยตั้งตำรวจบกปปปตำรวจท้องที่นายอำเภอเจ้าหน้าที่ปปทเข้ามาบริหารจัดการวัดแต่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ของวัดส่วนมาตรการที่จะนำมาใช้จะเริ่มจากเบาไปหาหนักโดยจะเปิดให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเจรจาหาข้อสรุปกันก่อนส่วนตัวอยากให้ทุกอย่างจบบนโต๊ะแต่หากไม่สำเร็จคงต้องนำเอากฎหมายบางบังคับใช้โดยจะให้หลวงพ่อถอยไปและปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจเข้าดำเนินการตามกฎหมายกับผู้บุกรุกส่วนตัวแล้วไม่หนักใจอะไรเพราะหากแก้ไขปัญหาไม่สำเร็จแสดงถึงความอ่อนแอของเจ้าหน้าที่รัฐที่ผ่านมามีหมายแต่ไม่สามารถทำอะไรเท่าที่ควรได้ปัญหาจึงเรื้อรังวันนี้เมื่อได้รับสิทธิ์มาแล้วจึงต้องทำให้เกิดเป็นรูปธรรมแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องจริงจังหากมวลชนรายใดไม่เห็นด้วยต่อต้านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดแต่ยืนยันว่าทางที่ดีที่สุดคือการเจรจาดีกว่าการใช้กำลังไม่เกิดประโยชน์และดูไม่ดีต่อพระพุทธศาสนาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่ากรณีสวกิตติศักดิ์ตนมองว่าเป็นบุคคลหนึ่งตามรัฐธรรมนูญอยู่ภายใต้กฎหมายต้องรับฟังเราถ้าไม่ให้เกียรติกันก็ต้องบังคับใช้กฎหมายทุกคนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญถึงแม้จะเป็นสวแต่ถ้าขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ